Har du låda på? Jag gör det.
เช้าวันเสาร์นะทุกคนตอนนี้ บรรยากาศดีค่ะมีแดดอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณลบสิบสามองศานะคะ ออกจากห้องนอนที่เป็นน้ำแข็งแล้ว แล้วก็ไปกินอาหารเช้ามาแล้วนะ ตอนนี้ก็เดินชมวิวค่ะ เดินชมวิวถ่ายรูปถ่ายวิดีโอมาฝากทุกคนนะ บรรยากาศโรงแรมน้ำแข็งอันนี้ภายนอกนะ ภายนอก ทุกอย่างที่เป็นสีขาวที่เพื่อนๆเห็นเป็นน้ำแข็งนะ ยกเว้นเต็นท์อันนั้นไม่ใช่น้ำแข็งนะคะ แต่ขาวๆก็คือน้ำแข็งกับหิมะ ประตูตรงนั้นเมื่อเปิดประตูเข้าไปข้างในก็จะเป็นห้องพักโรงแรมที่เป็นน้ำแข็งนะทุกคน ส่วนประตูก็จะเป็น เอ่อ เป็น เป็นขนสัตว์นะ ขนสัตว์จริงๆนะ อุ่นมากค่ะขอบอก แล้วก็เมื่อคืนหมวกับพอทริกนอน นอนหลังนู้นนะ โค้งๆอ่ะตรงนั้นอ่ะ เดี๋ยวเราจะ เดิน เดินดูหาถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอมุมสวยๆกัน ก่อนเช็คเอาท์ เช็คเอาท์ สิบเอ็ดโมงนะทุกคน ตอนนี้ประมาณ สิบโมงหรือเปล่าไม่แน่ใจ ก็มีเวลาเดินถ่ายรูป เดินชมวิว ชม เอ่อ น้ำแข็งประมาณหนึ่งชั่วโมงนั่นเองเหมือนฝันค่ะทุกคน เคยเห็นแต่ในหนังอะ หนัง เอ่อ สโนไวท์นะทุกคน เหมือนในนั้นเลย เหมือนอย่างนั้นเลย อันนี้เป็นประตูอะไรไม่รู้ เดี๋ยวจะให้ดูประตูเล็กๆนะ ประตูเล็กๆ เห็นไหมตรงนี้ ข้างในเป็นอะไรไม่รู้เดี๋ยวจะให้ดูนะ ประตูเป็นขนสัตว์นะทุกคน น่าจะเป็นขนกวาง แล้วก็ผนังก็เป็นน้ำแข็ง ทุกอย่างเป็นน้ำแข็งนะ ขาวๆใสๆ แล้วก็คิดว่าไม่ใช่แค่น้ำแข็ง แต่เป็นหิมะด้วยค่ะทุกคน เห็นไหม เหมือนกับหิมะอัดเป็นก้อนอะเมื่อกี้เราออกมาจากตรงนู้นนะ ในนู้นอาจจะอุ่น เดี๋ยวเข้าไปชมความงามในนี้ก่อนเช็คเอาท์สักนิดนึงตรงนี้เป็นบาร์นะทุกคน สั่งเครื่องดื่มได้ แต่บาร์ยังไม่เปิดนะทุกคน เห็นไหม ทุกอย่างเป็นน้ำแข็งนะทุกคน ไม่กล้าแตะ แตะได้ไหมแถวนี้ไม่กล้าแตะ ไม่แตะดีกว่า เห็นไหม มีเมนูด้วยค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูเขาแกะสลักน้ำแข็งกัน มีคนสาธิตการแกะสลักน้ำแข็ง
You my friend, don't you wanna grab a tool and, uh, and dig in? No, you don't wanna? Okay, it's your muse.
När det kommer till garn.
Okay, okay.
Ja,
Fair enough, fair enough.
Ja, sa jag. Ja, vad bra.
Och sen kan man inte tio minuter. Det är roligt att känna på isen och känna.
อันนี้นั่งได้นะทุกคน ตรงนี้นั่งได้นะ บาร์ค่ะ เป็นบาร์นะตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ สไลเดอร์ เล่นได้นะตรงนี้ก็นั่งได้นะทุกคน มีโต๊ะด้วย มีโต๊ะตรงกลางแล้วก็มีเก้าอี้ล้อมรอบ อันนี้นั่งได้นะ เพราะว่ามันเป็นบริเวณที่เป็นบาร์นะ สั่งเครื่องดื่ม แล้วก็มานั่งดื่มตรงนี้ได้อันนี้ก็น้ำแข็งนะทุกคน ทุกอย่างที่เห็นเป็นน้ำแข็งหมดนะทุกคน
Jaha, det här var som, som de har bevarat sedan förra året.
Det ska jag göra. Och jag ska göra det i Jukkasjärvi. Och jag ska inte snegla på andra, utan jag ska titta på vad man kan göra här. Man ska gräva där man står. Och tänka, det mesta är ogjort. Varenda en som jag frågade som var i turistindustrin då, här uppe. Hur ska jag få igång eh, den här midvintern? Då sa de, nej Yngve, stäng. Gör som fjällanläggningarna. Stäng i oktober och så öppnar du när vårsolen kommer i mars.
ห้องนอนก็จะอยู่ทั้งสองฝั่งเลยนะทุกคน เสร็จแล้ว มันก็จะมีห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะ กลางคืนจะเข้าห้องน้ำก็เดินมาจุดนี้ อันนี้ก็คือสัญลักษณ์ห้องน้ำนะ พอมาถึงตรงนี้เราก็เดินออกประตูนั้นไป ก็จะเข้าสู่บริเวณของห้องน้ำ ซึ่งบริเวณที่เป็นห้องน้ำเนี่ย หลังประตูบานเนี้ย มันจะอุ่นนะ เป็นห้องน้ำเหมือนโรงแรม ห้องน้ำโรงแรมทั่วไป ไม่หนาวเหมือนตรงนี้นะทุกคน เพราะฉะนั้นกลางคืนเวลาจะเข้าห้องน้ำนี่เหมือนหลุดไปอีกโลกหนึ่งเลย ออกค่ะ ใกล้ได้เวลาเช็คเอาท์ละ ถ้ามีตังจะมาอีกนะทุกคน ชอบมาก ขอบอกว่าชอบมากๆเลย โอ้โห ตรงนู้นรู้สึกจะเป็น ทัวร์กรุ๊ปนะ ทัวร์ใหญ่เลย เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูวิวตรงนี้นิดนึงนะ ไปชมวิวเนาะ เสร็จแล้วก็ เป็นนั้นว่า เอ่อ เสร็จสิ้นการเดินชมวิว ภายในโรงแรมนะ อุณหภูมิชิวๆลบสิบสามองศาค่ะทุกคน <laughs> ไม่ค่อยจะหนาวเลย วันไหนมีแดดก็จะหนาว วันไหนครึ้มๆก็จะไม่ค่อยหนาวนะ ประเทศสวีเดนช่วงหน้าหนาวก็มักจะเป็นแบบนั้นนะ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้นิดนึง เหลือเวลาอีกนิดนึง ประตูเปิดอยู่พอดี เสาน้ำแข็งนะทุกคน เห็นไหม
Because you are taking, taking out so many times. Don't take out now, okay?
Look at the
Let me look.
ice ball.
Wait, wait, one.
ออกแล้วค่ะ หมดเวลา อยากเดินทั้งวันเลย เดินไม่เบื่อเลย หมดเวลาต้องเช็คเอาท์แล้วทุกคน Är du där? <laughs> พร้อมค่ะทุกคนป้าเช็คเอาท์ อันนั้นคือถุงนอนนะ ก็ไว้ตรงนี้แหละ เช็คเอาท์จากโรงแรมน้ำแข็ง แล้วเราก็จะไปคีรูนาต่อนะ คีรูนา อีกเมืองหนึ่งห่างจากที่นี่ประมาณ สิบห้าโล ยี่สิบโล แล้วก็ อยู่คืนนี้ก็นอนที่เมืองคีรูนา เสร็จแล้วพรุ่งนี้เช็ค เช็คเอาท์แล้วก็กลับบ้านไป ไป ทีนี้ก็เหลือแต่ไปคืนการ์ด หรือกุญแจนะที่ reception แล้วก็กลับบ้านได้ <laughs> ยังไม่กลับบ้าน ไปต่อเมืองคีรูนะ คนเยอะมากทุกคนวันนี้ เยอะมากๆเลย ดูเองค่ะ คนเยอะมากอะ หลายๆคนก็มาเป็นกลุ่มนะทุกคน เห็นไหมเขามาเป็นกลุ่ม กลุ่มใหญ่ Reception อีกตึกนึงนะ อันนี้ reception เราเช็คเอาท์คนอื่นกำลังจะมาเช็คอิน